สวัสดีครับเพื่อนๆก็ นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมกับพระคุณพ่อนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดสามปลื้มนะก็คงจะนะครับเป็น พระผงนะครับผม ต้องเรียกว่าพระผงลักษมีนะครับ นะฮะเป็นเนื้อใบลานนะครับผม นะฮะ ของ สมเด็จท่านเจ้าจุ้ยนะครับผม นะฮะ ปีนี้น่าจะประมาณปี 2475 นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพื่อนๆแล้วเราก็มาหา ถึงสถานที่นะครับผมที่เป็นวัดสามปลื้มนะฮะ ก็ จะมีประวัตินะครับผมเกี่ยวกับพระเครื่องของ สมเด็จท่านเจ้าจุ้ยนะครับ ก็จะมา ศึกษาหาความรู้กันนะมาดู ก็ อย่าง พระผงใบลานของท่านเจ้าจุ้ยนะครับเราก็จะเห็นเป็น เป็นยันหรือเปล่านะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นยันอักขระ แบบยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระปางสมาธินะฮะ ก็จะมีรัศมีที่แผ่โผล่ออกมานะฮะ ให้เราเห็นเป็นริ้วๆริ้วๆนะครับเพื่อนๆชัดเจนเลยนะครับ ตัวพระเนี่ยก็จะมีความแข็งนะฮะ เป็นเนื้อใบลานนะครับผม จาก EP ที่แล้วที่ว่าผมไปที่วัด ที่ สุดจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะมี ก็จะมีพระที่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเป็นพระจงอางศึกนะครับ ก็จะทำจากเนื้อผงใบลานเหมือนกันนะผมก็จะมีการเอาไป เผาไฟนะครับแล้วก็จะเกิดสีดำนะ สีดำที่เราเห็นเนี่ย ที่ผมได้ความรู้มาจากคุณพี่ท่านที่เป็น EP ที่แล้วนะครับ สีดำตรงนี้มันเกิดจากการเอาพระไปเผานะครับ เป็นเนื้อผงใบลานเนาะ ใบลาน แล้วก็เอาไปเผานะครับ แล้วก็มีความแข็งนะครับเพื่อนๆพระที่เผาจากทำจากใบลานนะครับก็จะมีความแข็งนะ ฮะ ประวัติเนี่ยของ สมเด็จท่านเจ้าจุ้ยเนี่ยท่านเป็น น่าจะเรียกว่าเป็นลูกศิษย์นะ ของพระอาจารย์มานะครับผม นะฮะ ในอดีตนะครับ ผมก็ ศึกษาความรู้มาไม่ได้มากนะ ก็ อ่านมานะครับผมแต่ไม่ได้ไปดูข้อมูลมาเชิงลึกนะเพื่อนๆ ก็ได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ นะฮะ ตอนนี้อุโบสถก็กำลัง มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นะครับตอนนี้ ทางวัดครับก็ไม่ให้เข้าไปนะเพื่อนๆ นี่ผมจะมาชมบรรยากาศภายในวัดนะครับ เราจะกลับมา คือ ที่ผมมาวัดแบบนี้เพื่อนๆ เพราะว่า พระคุณพ่อนะครับก็คือความหมายคือว่า พระของคุณพ่อผมเนาะ นะครับ เราก็อยากจะมาดูวัด อยากจะกลับมาดู สิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ของพระเครื่องนะเพื่อนๆ นะฮะ มาดูว่า วัดนี้เป็นยังไงนะครับมีอะไรน่าสนใจ แล้วพระเครื่องอันนี้ ประวัติ มันน่าสนใจยังไงอะไรนะครับผม นะฮะผมถึงต้องการมา ดูนะครับผมมาดูคลิป มาทำคลิปนะครับผมไม่ใช่มาดูคลิปนะเพื่อนๆนะฮะ
นักต่างชาติเขาชอบมาตรงนี้แหละ
ตัวมันเริ่มเลยนึกว่าตัวเล็ก
เมื่อวันก่อนก็เพิ่งจับกันมาลงนู่นนั่นแหละ
โอ้โห ตัวไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ย
แล้วตรงบ่อนั้นมี2 ตัว 3 ตัว
โอ้โหยังมีกันเนี่ย
ลงให้คนเราเข้ามาเยอะๆนะคะ พูดค่ะสิ
โอ้อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลย อันนั้นอีกตัวหนึ่งสองตัว
ดูสองตัว ในอ่างมันยังมีอีกค่ะ
โอ้
5 ตัวค่ะตรงนี้
ห้าตัวเลย ตามประวัติที่ว่าเป็นไอตัวแรกที่ชื่อบอดนี่คือ เหมือนกับเขาจับ
หลุดออกไปหลุดออกเขาไม่ได้จับคือว่าเมื่อก่อนมันเป็นคลองเป็นน้ำใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วมันหลุดออกไปแล้วก็ชาวบ้านเขาก็กลัวอะไรประมาณนี้ไง ออกไปตรงนู้น
แต่เดิมก็คือเป็นจระเข้ของที่วัดอยู่แล้วใช่ไหม
ที่วัดค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ว่าวัดเอามาหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะ
คือมันอยู่ในกุฏิอยู่แล้ว
อยู่ ที่นี่อยู่แล้วค่ะ
ตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยพระอาจารย์มา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก่อนพระอาจารย์มาอีกค่ะ
ก่อนพระอาจารย์มาอีก
ค่ะ
อ๋อ เป็นศาล ของ เจ้าพระยาบดินทร์ เดชานะครับสิงห์เสนีนะครับผมตรงนี้นะฮะ ขอบคุณครับพี่
ตกมาดูเช้าฮะ ทำอะไรนะ ช่างเหรอ ใช่
คุณพี่เขาจะพา มาหา พระอาจารย์สนธยานะครับผม ก็จะพาผมมาสอบถามคุณพี่ บริการดีมากเลยครับผม พามาถึงเดินถึงข้างในเลยครับ
เขาก็มายังคะ
ไม่เป็นไรมั้งครับพี่
เนี่ยท่านอยู่ห้องนี้แล้วค่ะ
ไม่อยากรบกวนมากเลยครับ
ไม่เดี๋ยวท่านจะต้องลงทำกิจที่นี่เหมือนกันมี
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอให้ท่าน มาก่อนก็ได้ครับ
เดินชมก่อนนะคะ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับพี่ ข้อมูลมานะเพื่อนๆก็ พระปรางที่วัดนี้นะครับผมวัดสามปลื้มนะเพื่อนๆก็ จะเรียกว่าเป็นพระปรางที่สูงที่สุดในทางฝั่งพระนครนะฮะ แต่ถ้าเราพูดถึงวัด ที่มีพระปรางสูงที่สุดในทางฝั่งธนนะครับผมก็จะเป็นวัดอรุณนะครับ ทางนี้นะฮะ ก็จะเป็นยอด พระปรางขึ้นไปข้างบนนะครับผมมี นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ที่สอบถามนะครับ คุณพี่เขาแนะนำให้ไปดูที่ โบสถ์นะครับผมอายุประมาณ200ปีนะครับผม แต่ที่อยู่ข้างๆกันนี้ก็เป็นโบสถ์นะครับที่มีอายุประมาณ300ปีนะครับผมเป็นโบสถ์เก่านะ เก่ากว่าโบสถ์ที่อยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมดูข้างใน ก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุป นะครับ เกี่ยวกับ การได้มาที่นี่นะครับผมวัด ที่นี่นะครับมี จุด ที่น่า Amazing นะเพื่อนๆต้องใช้คำว่า Amazing นะ ก็คือมีจระเข้นะเพื่อนๆ แต่เดิมเนี่ยที่ผมอ่านมาในข้อมูลเนี่ยก็คือจะเรียก เจ้าบอดนะครับจะมีอยู่ตัวเดียวเป็นของวัดนะเพื่อนๆ เจ้าบอดเนี่ยจะเป็นจระเข้ที่อยู่ในวัดมาตั้งแต่สมัย พระอาจารย์มานะแต่เห็นทางวัดเห็นทาง คุณพี่ที่เป็นผู้ช่วยผู้ดูแลวัด ที่อยู่ด้านหน้าก็จะบอกว่ามาก่อน มีก่อนที่ว่าจะมีพระอาจารย์มาครับจระเข้เจ้าตัวนี้ ก็แสดงว่า สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นคลองเป็นอะไรนะครับผม นะฮะ ก็เลยน่าจะมีจระเข้อยู่บริเวณนี้ แล้วก็มาอาศัยกุฏิวัด มาอาศัยทางวัดอยู่นะครับผม ตามประวัติดั้งเดิมมาเนาะ นะครับ ที่นี่มีความ Amazing ที่ผมบอกคือมีจระเข้นะเพื่อนๆแล้ว วัดตรงนี้คือ อยู่ตรงเยาวราชนะเพื่อนที่ติดตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสำเพ็งนะ ทางด้านหลัง ทางด้านข้างๆที่ติดกับวัดนะเพื่อนๆนะ เพราะเท่ากับว่าวัดนี้มีจระเข้แล้วก็อยู่ตรงศูนย์กลางของกรุงเทพนะเป็นเยาวราชเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยจระเข้ที่เป็นเจ้าบอดเนี่ย น้ำท่วมแล้วได้หลุดออกไปแล้วนะ ที่เห็นพี่เขาเล่าแล้วส่วนที่อยู่เนี่ยมีอยู่5ตัวเลยนะเพื่อนๆ5ตัวที่วัดเนี่ยมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งผมเห็นมาเมื่อกี้เนาะ ที่ว่าคุณพี่เขาพาไปดูนะ มีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ย ผม ถามกับทาง หลวงพ่อบาง ท่านแล้วก็สอบถามกับทางผู้ช่วยที่อยู่ในวัดนะ ก็ เหมือนจะไม่ค่อยทราบข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับท่านเจ้าจุ้ยเนาะ แสดงว่าท่านเจ้าจุ้ยเนี่ยก็จะเป็นลูกศิษย์ ของพระอาจารย์มาในยุคนั้นที่มีการ สืบทอดมานานแล้วนะ คงจะไม่มีใครรู้จักนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นสายพระเครื่องนะ อันนี้ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าพูดถึงพระอาจารย์มาเนี่ยเราจะรู้จักแน่นอนนะครับ ถ้ามาที่วัดก็จะมีป้ายมีอะไร เล่าถึงพระอาจารย์มาแน่นอนนะครับ พระเครื่องที่ดังก็คือพระชัยวัฒน์เนาะเท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมานะเพื่อน นะครับ ก็สิ่งที่ Amazing อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมได้ไปเดินชมเมื่อกี้ก็คือเป็นพระปรางเนาะ ที่ทางผู้ช่วยในวัด บอกผมมาว่าคือว่าพระปรางเนี่ย เป็นพระปรางที่ใหญ่ที่สุดนะครับในวัดที่อยู่ ในกรุงเทพนะ ถ้าเราแยกออกเป็นสองฝั่งเป็นพระนครกับธนบุรีนะ อย่างธนบุรีก็จะมีวัดอรุณที่ใหญ่ใหญ่แน่นอน แต่ถ้าฝั่งพระนครก็คือที่นี่นะครับ ผมวัดสามปื้ม วัดสามปื้มเนี่ยเดิมเรียกว่าวัด นางปื้มนะ วัดนางปื้ม นะครับผม แล้วก็เป็นวัด ราษฎร์เนาะสมัยก่อนเรายังไม่ได้เป็นวัดหลวงเนาะต่อมาเนี่ยก็จะมีพระ บดินทร์ถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะพระบดินทร์เดชานะครับบดินทรเดชา นะครับ ก็มา ทำการ บูรณะนะครับบูรณะ แล้วก็ เหมือนกับ น่าจะ พระราชทาน นะครับ แก่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่3นะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นวัดหลวงในตอนนั้นนะครับ ผมอาจจะพูดชื่อ วัดผิดมาตั้งแต่ตอนแรกนะเพื่อนๆวัด อาจจะผิดไปนิดนึง ก็คือวัดน่าจะเรียกว่าวัดจักรวรรดิราชาวาสนะราชาวาสวรวิหาร วัดจักรวรรดิวชะ โทษนะเพื่อนวัดจักรวรรดิราชาวาสวรวิหาร นะครับชื่อยาวนิดนึง แต่ถ้าพูดถึงวัดสามปื้มเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็ พูดง่ายกว่า เข้าใจง่ายกว่าแล้วก็คุ้นเคยกว่านะครับ ก็ วันนี้เราได้ข้อมูลนะครับ หลายอย่างเลย เรื่องที่ Amazing Amazing นะครับ แล้วที่นี่ก็จะเป็นวัด ในกรุงเทพวัดเดียวเลยที่มีพระพุทธบาทลอยฟ้านะที่เห็นทางผู้ช่วยวัดเล่ามานะ น่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวเลย ที่อื่นไม่มีนะ อันนี้ ข้อมูลที่ผมได้มานะพระพุทธบาทแล้วก็ลอยฟ้าเขาใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ เราเมื่อกี้เดินไปก็จะมีเมนเนาะเมนที่ใหญ่มากๆเลย นะครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง เป็นเมนที่มีขนาดใหญ่หรือถ้าไม่ได้ไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นะเมื่อกี้เดินชม ก็เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็ทาง พี่ที่เป็นผู้ช่วยก็จะฝากบอกผมมาให้ ทางวัดมานิดนึงนะครับมาให้ทาง พุทธศาสนิกชนครับมาเที่ยวด้วยนะครับผมมาทำบุญกันเนาะ นะครับผม ก็ผมคิดว่าจระเข้เนี่ย น่าจะนะครับอาหาร อาจจะทางวัดก็ต้องมีถ้าคนมาทำบุญก็มีอาหารมาช่วยเหลือได้นะครับผมตั้ง5ตัวนะเพื่อนๆ นะครับแล้วเกี่ยวกับพระเครื่อง ท่านเจ้าจุ้ยนะครับผมก็คือว่า อันนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าข้อมูลน้อยมากจริงๆเนาะ นะครับน้อยน้อยจริงๆเราก็จะ รู้แค่เพียงว่าเป็นของท่านเจ้าจุ้ยนะเพื่อนๆ ถ้าเราได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับข้อมูลนะเพื่อนๆ ผมก็คงไม่ เอามากกว่านี้แล้วนะครับแค่ได้กลับมาดูประวัติ ของวัดที่นี่ได้มาติดตามมาได้มาย้อนรอยนะ ได้มาชมบรรยากาศแล้วก็พาทุกคน ทัวร์ไปด้วยนะเพื่อนๆ นะครับผมก็ วันนี้เราก็มาถึงที่นี่วัดสามปลื้มนะครับ นะฮะเรียบร้อยแล้ว ก็ที่นี่ยังมีละแวกใกล้ๆกันนะคือสำเพ็ง หรือที่เรียกสามเพ็งนะอาจจะพ้องมากับสามปลื้ม สามอาจจะแบบวัดไตรมิตรด้วยวัดไตรมิตรก็อยู่ตรงเยาวราชเนาะนะครับแถวนี้ หรือจาก EP ที่แล้วก็จะเป็นวัดคณิกาผลที่ผมไปนะใกล้ๆกันนะ ก็ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมไปที่ไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปทัวร์ไปชม นะครับบรรยากาศแล้วก็พระเครื่องนะ ได้เสพ เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องไปด้วยนะครับได้เสพเกี่ยวกับเรื่องวัดไปด้วยนะครับผมเพื่อนๆสายพระเครื่องก็คงจะได้ดู ตามผมไปด้วยนะถ้าใครไม่เคยไปที่ไหนยังไงก็ วันนี้นะครับผมฝาก นะฮะติดตามนะครับผมฝาก ทุกคนนะครับขอขอบคุณ นะครับผมทุกคนที่ติดตามแล้วก็ที่รับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงเนี่ยผมฝาก เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ ผมจะไปไหนยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอีกทีนึงนะครับผม